อืมสีแม่งเสียดจัดเลยอะอืมพูดแล้วเช็ค พูดแล้วเช็คอืมเส้นเนื้อ น่ารับประทานอีกเช่นเคย
เอ้าเจ๊ลูกพี่ค่อยไปไหน
นู่นว่ายอยู่นู่น
โอ้ยไหวเลยอีกแล้ว
ขายดีขายหมานขายปังขายหมดเด้อลูกพี่ เอาเอาเรียบร้อยเฮ้ยมาทำอะไรแต่เช้า
มาหาพี่ครับคิดถึง
คิดถึงอะไรเนี่ยใส่มะกรูดเพิ่มก่อน
โอ้ยหอม
อืมรักกูหลงกูรักกูกลับมากินกูอีกรอบหนึ่งเด้อสูหอมหอมใบมะกรูดแบบฟุ้งๆกินแบบวุ่นวิ่นวุ่นวิ่นวุ่นวิ่นอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ใส่มะเฟืองใส่มะเฟือง ปอด อือหืออย่างนี้เลย เฮ้ยหูยนี่คันแทนา อือหืออย่างเงี้ยโคตรน่าเสีย นี่ถ้ามันเปื่อยนะ มันจะหอมเป็นพิเศษเลย ไปฉันจะรีบไปซอยเนื้อก่อน วันนี้ก็เมนูก็จัดไม่ว่าเด็ดมากเลย เต็มพรวนไปถึงนี่เลย
เออพี่ทำอะไรกิน
อ่ะกูก็กำลังพูดอยู่นี่ไงวันเนี้ย
ทำอะไรกิน
เมนูอะไรรู้ว่าขนมจีนเนื้ออ่ะเนื้อจีนอ่ะจีนอ่ะ
กินด้วยได้มา
อ่าเข้ามากินกับกูได้นี่ เนื้อมันต้องแซ่บๆแดงๆสวยๆอย่างนี้ เนื้อมันจะแซ่บอื้อหือนี่ในงัวในงัวนะ แต่เนื้อเนี่ยมันของดีอื้อหือสีแม่งเสียดจัดเลยอะอื้อพูดแล้วเช็ค พูดแล้วเช็คอื้อหือเส้นเนื้อ น่ารับประทานอีกเช่นเคย แล้วค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีหนึ่งวันนี้ก็บริการอยู่ที่คลองถมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย วันนี้เจ๊กำลังเตรียมวัตถุดิบ เดี๋ยวเรามาทำเมนู ขนมจีนเนื้ออืม
พี่ครับเขาไม่ให้หวานเย็นมาเหรอ
หวานเย็น มึงอยากกินหวานเย็นแบบไหน
เขาให้ถุงใหญ่อย่างนี้เลยเหรอครับ
อ่านี่น้ำเขียว นี่น้ำแดง มึงไม่แช่แข็งแล้วกัดตูดดูดไหมล่ะอ่าเอาเอา
พี่แนะนำถุงไหนดี
กัดตูดและดูดตูดฮิไปไปไปกูจะคำลาบแล้ว